คือเรือนประธานของเจ้าสนองผู้มียศถึงแม่ทัพ
ในที่สุด ข้าก็หลีกหนี ความจนจนได้ ตอนนี้มีตำแหน่งเป็นถึงแม่ทัพ อยากจะได้สิ่งใดก็ได้ <laughs> มีความสุขจริงๆสะใจ สมน้ำหน้าไอ้เสน่ห์มัน <laughs> รักแม่มาก ก็ให้มันอยู่กับแม่ไป
และเป็นเวลาเดียวกับ แม่น้อยนาแม่ของเจ้าสนองนั้นเดินทางมาถึงเรือนประธานของเจ้าสนอง
โอ้ยกว่าจะเดินมาถึงในวังถามเข้ามาทั่วเลยอุ้ย ตรงนี้น่าจะเป็นเรือนสุดท้ายแล้วเออ ขอโทษนะจ๊ะ เออมีมีใครอยู่ข้างในบ้างจ๊ะ มีคนอยู่หรือเปล่า
เสียงคุ้นๆ
โอ้ย ไอ้น้อง
สนองตกใจเมื่อเห็นแม่มา
เอ็งเป็นอะไรของเอ็งวะไอ้สนอง
แกมาได้ยังไงเนี่ย
เออ
ใครใช้ให้แกมา
ไอ้ ก็
แล้วมาที่เนี่ยมีใครเห็นหรือเปล่า
ก็แม่ก็ถามทางเขามาตลอดเลยนะลูกว่าเอ็งอยู่เรือนประธานเรือนนี้
แล้วทำไมต้องไปถามเขาด้วย แก
เอาไอ้หนู ใจเย็นๆใจเย็นๆนั่งก่อนนั่งก่อนถ้าแม่ไม่ถามแล้วแม่จะเข้ามาหาเอ็งถูกไหมลูก
แกไปอยู่ตรงนู้นเลย
เฮ้ย
แล้วคุยให้มันเบาๆหน่อยเดี๋ยวคนอื่นได้ยินเข้า
เออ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 
นั่งลง
เออขอโทษนะลูกนะขอโทษขอโทษ ขอโทษแม่ไม่รู้ โอ้ยไอ้หนู เอ็งแต่งตัวสวยจังเลยว่าแม่ไม่เคยเห็นเลยเอ็งมีสง่าราศีมากเลยนะลูก
ไม่ต้องมาชมข้า
แล้วแล้วให้แม่นั่งข้างบนด้วยไหมนะ
ไม่ได้ รู้ไหมว่าเตียงเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้นะลูก
ถ้าหากว่าข้าวของเสียหายไป แกมีปัญญาชดใช้ไหม
เออ ไม่มีหรอกลูกแม่ก็คนจนเองก็รู้อยู่
แกบอกมาเลย แกมีธุระอะไรสำคัญ ถ้าพูดเสร็จก็รีบไสหัวไปซะ
ไม่มีอะไร แม่เห็นเองได้ดีเดี๋ยวแม่ก็ดีใจ แล้วที่แม่เข้ามาเนี่ย แม่ก็ทำปลาร้าปลาจ่อมทำอาหารมาให้ไอ้หนูกินแม่รู้ว่าอยู่ในวังเนี่ยคงจะไม่ได้กินพวกปลาร้าปลาจ่อมใช่ไหมลูกแม่ทำมาให้เต็มเต็มถุงเลยลูก
สกปรก ตอนนี้ข้าไปถึงแม่ทัพ ถ้าแกกินปลาร้าปลาจ่อมเหรอ มันเป็นอาหารของคนจน คนรวยอย่างข้านะต้องกินอาหารดีๆกินอาหารในวัง เอาออกไปซะเหม็นไป
คำพูดของสนอง คุณแม่ในนานั้น ซึ้งแก่ใจ
อ๋อ แม่เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เอง ว่าไอ้หัวโขนที่เอ็งสวมใส่ มันทำให้ลืมเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหมดเลยเหรอลูก หรือแม้กระทั่งแม่ละลูก ทำไมไล่แม่เหมือนหมูเหมือนหมาแบบนี้ แม่มาหาเอง แม่ไม่ได้อยากได้สิ่งใดเลยลูก เพียงเพราะแม่คิดถึง แม่อยากมาแสดงความยินดีให้กับเอง แม่อุตส่าห์ขนของกับข้าวมาให้ตั้งไกล ขนของชอบมาให้เอง แล้วที่สำคัญ แม่เอาเหล้าของโปรดของเองมาด้วย กินสักหน่อย ถ้าเองไม่ต้องการแม่เดี๋ยวแม่ก็จะกลับเองก็ได้ลูก
ขอบใจ
นำของที่เจ้าสนองชอบมาฝาก
อย่ามา อสอ แล้ว เกาะกระแส อย่ามา วอแว วุ่นวาย
นี่มึงไล่แม่เหมือนหมูเหมือนหมาเลย
หรือมึง อยากรวยกันหรือไร ถึงมีนิสัย
สนอง
บัดสี ถอยไปไกล นะอีแก่ ก็เพราะ ว่าแม่ กูไม่มี
ไอ้สนอง
ขอบใจ
ใช้เหล้าราดหัวผู้เป็นแม่
ไอ้ลูกชั่ว
สร้างความบันดาลโทสะให้กับผู้เป็นแม่ไปยิ่งนัก เมื่อการกระทำของลูกเป็นเช่นนั้น
หั วใจแม่พลัน ดานเดือด นี่หรือสายเลือดในไส้ น้ำตาแม่ตกออกมองไหม มึงทำแม่ได้อย่างนี้ แม่เลี้ยงลูกด้วยนม ไม่ได้ผสม นมสัตว์ แต่มึงมันชั่ว เลวชาติ หรือมีเลือดสัตว์เนื้อบัดสี ลูกตีแม่ ด่าพ่อ เขาเรียก ว่าทอ ระพี ได้ ในเมื่อมึงไม่ยอมรับว่ากูเป็นแม่ของมึง นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่ กูจะนำความเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลองค์จอมเจ้า ว่ามึง เป็นลูกกู ดูสิว่าเขาจะเชื่อใคร
ความน้อยใจจึงพูดพร่องออกไปให้สนองได้ยิน
ไอ้ลูกชั่ว
เดี๋ยวหัวจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ เขารู้ข้าต้องหัวขาด
เจ้าสนอง
เฮ้ย
ใช้ไม้ตีผู้เป็นแม่คุณพระช่วย
เฮ้ย
แม่น้อยนานั้นทุกข์ทรมานกับบาดแผลจากกันที่เจ้าสนองทำ
ก็ในเมื่อเตือนแล้วไม่ฟัง ผลสุดท้ายก็ต้องลงเอยแบบนี้ ถ้าไม่ทำแบบนี้ ข้าก็จะต้องเดือดร้อน หลับให้สบายนะคุณน้อยหนา
สนองคิดว่าแม่ของตัวเองนั้น วิ่งไปต้องไปตายกลางทางแน่นอน